สำหรับพันธุ์ไก่เพื่อสร้างรายได้เสริมนะ ไก่อะมันมีเยอะมีหลากหลายสายพันธุ์ จริงๆในโลกเนี่ยมีมากกว่า 25 ล้านสายพันธุ์เลยด้วยซ้ำนะ ถ้าเราเลือกไม่ถูกเนี่ยเราจะได้ไก่เป็นไก่สวยงามนานๆไข่ทีมันไม่ก่อให้เกิดรายได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกสายพันธุ์สำหรับให้ไข่โดยเฉพาะนะครับในกรณีนี้เนี่ยอย่างแรกก็คือพันธุ์ที่เป็นไฮบริดไฮบริดคือการผสม 2 สายพันธุ์ไก่นะครับที่เขาพัฒนาแล้วมาเพื่อไข่เขาก็จะเรียกว่าไฮบริดโดยทั่วไปอาจจะเอาโรสมาผสมกับเลคฮอนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ไข่ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่เขา breed มาแล้วเป็นสายพันธุ์มาตรฐานเลยก็อย่างเช่นอีซ่าบาวอีซ่าบาวเนี่ยก็จะให้ไข่ดกไข่ทนไข่นาน บริษัทแรกๆก็น่าจะเป็นบริษัท CP ที่นำเข้ามา แล้วก็ อีกพันธุ์ก็เป็นไฮเซก ไฮเซกก็จะเป็นสายพันธุ์สำหรับไข่โดยเฉพาะไฮเซกนี่จะให้ไข่ออกกลมๆนิดนึง แต่ให้ไข่ดกสีออกน้ำตาล แต่ยังไม่เข้มมาก แล้วก็จะมีสายพันธุ์โรมันบาวโรมันบาวเนี่ยจะสีน้ำตาลเข้ม หรือให้ไข่ฟองใหญ่ แต่แล้วก็ให้ไข่ดกด้วย แต่ว่ามันจะมีข้อด้อยคือมันจะป่วยง่าย แล้วก็มีปัญหาเรื่องลำไส้ได้ง่าย ต้องดูแลเอาใจใส่อย่างยิ่งเลยแล้วก็พันธุ์ซูเปอร์ฮาโก้สายพันธุ์นี้มีมาค่อนข้างจะนานแล้ว
สายพันธุ์
ให้ไข่ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่พอจะเลี้ยงง่าย แล้วก็ยังให้ไข่ที่เอาไปขายได้กำไรอยู่ ยังพอไปได้ แล้วก็สายพันธุ์ต่อสายพันธุ์ฮับบาร์ดโกลเด้นฮาร์มอน ก็อันนี้มีไม่ค่อยมาก แล้วก็เคยเข้ามานานแล้ว ปัจจุบันก็อาจจะมีหลงเหลืออยู่นะครับ ลองค่อยๆค้นหาดูฮับบาร์ดก็ใช้ได้เนี่ยไข่ก็ กลางๆ สีอาจจะไม่เข้มเท่าไหร่ แต่ให้ไข่ดก ก็ลอง เลือกหาดู และนี่ก็คือสายพันธุ์ที่มีขายในท้องตลาดโดยทั่วไปในประเทศบ้านเราไข่เพื่อเลี้ยงไก่เพื่อเสริมรายได้
ไข่นะครับ ก็
ก็ลองเลือกเอาตามสายพันธุ์ที่เสนอมาอยู่แล้วนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ